สวัสดี สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายที่กำลังติดตามช่องพ่อลูกอ่อนรถไถซิ่งเนาะ มื้อนี้มาเกี่ยวข้าวครับ มาเกี่ยวข้าวอยู่พี้ละครับ ร้อยเอ็ด อยู่หม่องเคยไปเคยมาแล้วครับ พอดีข้าวทางพี้กำลังพอเกี่ยวครับ ทางอุบลเบิดแล้วเนาะ อุบลก็ยังหน่อยๆครับ ไปปลายปีแล้ว แต่ว่าทางนี้กำลังเริ่ม ว่าเพิ่นเขามีข้าวใหญ่คือข้าว กข เดี๋ยวพระเอกใหม่ครับ พระเอก รถก็บ่อยากเลี้ยวครับ มันมีส่วนหลายๆอย่างเนาะ ผ้าเบรกผมก็บ่ทันได้เปลี่ยน เฟืองก็บ่ทันได้เปลี่ยน ว่ามันเบิดหลายเนาะพี่น้องเนาะ ซ่อมหลายก็เบิดหลาย ผมก็เลยตัวใดพอใช้ได้ก็บืนๆใช้ไปก่อนครับ ช่วงเศรษฐกิจบ่ดี เกี่ยวข้าวอยู่ทางอุบลแล้วครับ มาเกี่ยวอยู่ทางอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ด นี่ครับข้าว ก็สิมาต่อของเพิ่นทางนี้ พอได้เกี่ยว ลูกค้าเก่า หลายปีแล้วครับ นี่บ่ได้มาประมาณ 4-5 ปี ว่าพี่น้องป้องปายทางพี้เพิ่นก็ซอยอยู่เนาะ มาเพิ่งพาอาศัยกับ เกี่ยวแน่อยู่ โตผมเอารถมาแต่ไกลอยู่ครับ การเดินทางมาครับ 4 ชั่วโมงครับ ออกจากบ้านมาฮอดที่พัก มาฮอดก็ลงเลยครับ บ่ได้ฟังฟ้าฟังไฟ บ่ได้นึกว่าคู่แล้วครับ ใส่เลยครับ แต่ข้างหนึ่งมันยาก เฮ้ย ไปเก็บไว้ในตู้นำก็ได้ ข้าวนั่นจะบ่หนัก ผู้ใดสิขายตู้นวด โอ้ ผู้ใดสิขายไอ้ตู้อุ้ม ฝากทักมาเลยเด้อครับ ผู้ใดมีตู้อุ้มขายของ 70G อยากติดครับ เพราะว่าจะได้ก็ต้องถอยคือเก่า สมัยนี้ต้องถอยครับ เป็นรถกระสอบก็ต้องถอย แต่ว่ารถอุ้มมันก็สิใช้ได้หลายกว่ากระสอบแน่ ถอยแต่ละเทื่อมันก็คุ้มกว่ากันนะครับ ผมมาคิดเบิ่งแล้ว ประหยัดค่าแรงลูกน้องก็ไม่ส่ำเก่าครับ ว่าต้องเก็บคันแท ก็ต้องจ้างคนคือเก่า ก็เอาคนตรงเก็บให้ หรือว่าก็เอามาขับรถไปครับ เลยน้องใหม่ขึ้นรถครับ ฝึกปีนี้ ขึ้นปีนี้ล่ะ ถือว่าเกี่ยวโอเค สำหรับคลิปนี้ผมขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เดี๋ยวผมจะลงคลิปเรื่อยๆนะครับ พอดีโทรศัพท์มันกล้องบ่ดี ผมก็เลยบ่อยากถ่ายนะพี่น้อง มันตกหลุด แล้วมันแตกนะครับ เกียร์เครื่องเลี้ยวมันหลุด จบคลิปแล้วเด้อครับ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ล่ะครับ สวัสดีครับ บ่มีหยังมาจ่มหรอกพี่น้อง แต่ว่ามีแนวมาจ่มก็คือรถเลี้ยวยากนี่ล่ะ อดสาบืนใส่ซะก่อน คันม้างมันก็สิใช้เวลาเนาะครับ สวัสดีครับ